อ้ำใช้ได้ไหม
วิอร่อยอ่ะ อืมโอ้ยทำไมฉันหาแว่นฉันไม่เจอเธอเห็นแว่นฉันไหมเนี่ย
เอ้าเธอวางไว้ไหน ก็ลองหาดูสิ
โอ้ยหาอะไรก็ไม่เจออ่ะ เออวางไว้ตรงไหนวะ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ไปเปิดลิ้นชัก แล้วก็ตามด้วยตู้เก็บจาน ใครมันจะเอาแว่นไปเก็บไว้ในนั้นวะ
ก็ถ้าเธอรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะเธอก็บอกฉันเลยสิจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ตรงโน้น
โอ้ย
แม่นยิ่งกว่าหมอดูอีกจ้ะ
เฮ้ยอยู่ในตู้เย็นเธอฉันไปลืมวางไว้ในตู้เย็นได้ไงวะเนี่ย
เธอล้างผักยัง
เออเดี๋ยวล้างฮะ อุ้ยเธอน้ำมันรั่วอีกแล้วว่าต้องซ่อมเองอีกไหมเนี่ยเธอซ่อมไปซ่อมมามันก็ไม่หายสักทีอ่ะไม่เรียกช่างมาเปลี่ยนสักท
โอ้ยมันเปีลือง
เธอรู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่หายรั่วสักทีเนี่ย เพราะเธออ่ะขี้งก จะงกไปถึงไหนวะ
เอาล้าง
เนี่ยเราซื้อแต่ของที่มันสดๆใหม่ๆบ้างได้ปะ ซื้อแต่ลดราคาใกล้หมดอายุ ซื้อแต่อะไรอย่างเงี้ย
มันยังกินได้มันไม่หมดอายุมันยังกินได้
แต่ถ้าซื้อของสดมามันก็อร่อยกว่าปะ
อ้ำใช้ได้ไหม
วิอร่อยอ่ะ อืม อืม
เอ้ย
อืม
แล้วพี่ต้นทำอะไรที่แก้มพี่นัทอะ
อืม
เอ้ย
อืมปกติกินแต่ปลาร้านะจ๊ะวันนี้ติดแกลมนะติดแกลมนะ
<laughs> ก็วันนี้มีแขกมาไงก็แอบหน่อย
ทำอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาอยากเก็บตังค์เพื่อมีลูกอ่ะ
แต่เขาว่าไง
ก็มีลูกไง
ได้ดี แต่ก็ไม่บอกแต่แรก
เฮ้ย
โอ้ยตายหาแล้วโอ้ยเธอปิด
โอ้ยอะ ปิด
ปิดอะไรก็ปิด
ปิดวาล์วปิดปิดแต่ เฮ้ยเธอ ฉันว่าฉันลืมของว่ะ
ลืมอะไรอ่ะ
ที่
นึกที่ไปวางไว้ตรงไหน
น่าจะวางไว้ตรงลำธารแล้วก็ แต่มันไม่มีเงินไม่มีของสำคัญอะไรนะอืมแต่มันหาไม่ได้แล้วอ่ะ ไปหาให้เขาหน่อยนะ
เออเดี๋ยวไปดูให้
อืมหาให้เจอนะ
ดูแลเด็กไปก่อนนะ
เออเด็กๆไปเปลี่ยนชุดกันก่อนไหม
ได้ครับ